ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลิวัลย์อสังหานะคะ วันนี้นะคะ อ้อมก็จะพาลูกค้านะคะ มาดูที่ดินที่นานะคะ7ไร่3งานนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหันคาอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะ ค่ะ ไปดูแปลงที่ดินกันเลยนะคะ
เดี๋ยว
ค่ะ เลี้ยวขวาด้านหน้านะคะ จะเป็นทางลูกรังค่ะ สังเกตก็จะมีต้นมะพร้าว แล้วก็มีร้านค้าด้านขวานะคะ แล้วก็จะมีทางลูกรังเล็กๆตรงนี้ เลี้ยวไปเลย บริเวณนี้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะทำนาข้าวกันนะคะ เพราะว่ามีน้ำคลองค่ะ จากบึง กระจับเนาะ มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินด้วยนะคะ น้ำประปา ถนนเส้นนี้นะคะ ที่เราเห็นเป็นลูกรังนะคะ ก็มีโครงการที่จะเทคอนกรีตเหมือนกันค่ะค่ะ ที่ดินอยู่ด้านซ้ายมือนะคะตรงต้นไม้เนี่ยค่ะ
มีบ่อน้ำ
นี่เลย แล้วก็มีบ่อน้ำบาดาลด้วย ยาวไปถึงต้นกล้วยเลยนะคะ โอเคค่ะ ที่สวยมากเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำ มีทั้งน้ำหน้าคลอง มีทั้งน้ำในคลองนะคะ หน้าที่ดิน แล้วก็น้ำบ่อบาดาลด้วยค่ะ มีไฟฟ้าประปาด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มีต้นว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน ปัจจุบันนะคะเป็นท้องนานะคะ เจ้าของเขาทำนาข้าว และที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนลูกรัง มีไฟฟ้า ค่ะ มีไฟฟ้านะคะ แล้วก็ติดคลองทางนี้เลยค่ะ ติดคลองบึงกระจับ
ตอนนี้เขายังไม่ปล่อยน้ำใช่ไหม
ใช่ แต่น้ำมีแต่เขายังไม่ได้ปล่อย และแปลงนี้นะคะ มีบ่อบาดาลไว้แล้วด้วย ค่ะ แล้วก็เดินมาดู เดี๋ยวนะคะ อธิบายก่อน หน้าที่ดินนะคะ กว้าง 40 เมตรนะคะ ลึกไป 250 เมตรนะคะ ด้านท้ายจะกว้าง 43 เมตรค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ่อบาดาลกันเลยค่ะ นี่ค่ะผูกเปไว้ตอนเย็นๆหรือตอนเช้า เจ้าของเขาก็กำลังทำนาอยู่ ค่ะแปลงนี้ไม่ไกลจากตัวตลาดมากด้วยค่ะ ค่ะด้านหน้าของเรานะคะบ่อบาดาล เดี๋ยวพาไป
ตรงนี้นะครับบ่อบาดาล ที่สุด ขอบต้นไม้เลยนะครับ ตัวอะไร สุดนู่นเลยนะครับ ที่ดินเหมาะทำโคกหนองนานะครับจกสระ1ไร่แล้วก็เอามาถมข้างหน้านะครับ อาจจะสูงหน่อยครับตรงนี้ คันคลองอาจจะสูงหน่อย ประมาณ2เมตร 2 เมตรนะครับประมาณนะครับโดยประมาณ2 เมตร ที่สวยครับ หรือจะปล่อยเช่าก็ได้นะครับปล่อยเช่า นี่จะปล่อยเช่าเป็นคราวนะครับ คราวหนึ่งก็อยู่ประมาณ3 เดือนกว่าๆนะครับ
ค่ะที่ดินนะคะ สวยไหมคะที่ดูไปแล้วนะคะ เหมาะทำนะคะทำนาข้าวทำสวนผสมทำโคกหนองนานะคะทำบ้านพักตากอากาศนะคะ ถ้าอยากจะสร้างบ้านข้างหน้านะคะ เราก็สามารถขุดสระด้านท้ายที่ดินนะคะ เพื่อจะเอาดินมาถมด้านหน้านะคะได้ และมีไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นวิวทุ่งนาสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ท้ายที่ดินของเราถึงแนวต้นกล้วยเลยนะคะ ค่ะและที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ห่างจากตัวตลาดหันคาเลยนะคะ จากที่ดินแปลงนี้นะคะ ตรงนี้ไปตลาดหันคา 3 กิโลค่ะ ในตัวตลาดก็จะมีเทศบาล มีธนาคารต่างๆ มีหน่วยงานราชการต่างๆตลาดร้านค้าตลาดสดเซเว่นโลตัสมีครบเลยนะคะ และห่างถนนเส้น 340 10 กิโลค่ะ แล้วก็ห่างตัวจังหวัดชัยนาทนะคะ 40 กิโลค่ะ ห่างเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ 153 กิโลค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะคะ หรือจะนัดชมที่ดินจริงว่าสวยจริงไหมอย่างที่พูดไหมก็ได้ค่ะ ลูกค้าสอบถามได้นะคะ จากที่ชื่อเพจนะคะ เบอร์โทร อะไรดีค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ